สวัสดีค่ะ วันนี้จะสรุปอย่างเร็วเลยนะคะ เรียนเกี่ยวกับเรื่อง branding DIY นะคะ หรือว่าที่สร้าง branding ด้วยตัวเองเนาะ หลักๆเลยที่เรียนมาในวันนี้ก็คือ branding ตัวตนนะคะ ที่เราสามารถจะ นำเสนอให้กับผู้ที่สนใจนะคะ detail หลักๆเลยก็คือว่าที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือ เราคือใคร นะคะ แล้ว ใครที่สนใจเรา กลุ่มแรก กลุ่มที่2ก็คือ เราอยากให้ใครสนใจมันต่างกันนะคะ แล้วก็ ในส่วนที่สำคัญเลยก็คือ ต้นทุนของสินค้าที่เรามีนะคะ ชื่อเสียงที่มาเรื่องราวประวัติความเป็นมาอันนี้นะคะ how to สถานที่ตั้งต่างๆ คุณค่าที่สำคัญที่จะทำให้คนอื่น copy สินค้าของเราได้ ใครเข้ามาสวัสดีนะคะ การ copy ได้ยากนะคะ สิ่งที่คนจะ copy ได้ยากจริงๆเลยก็คือความรู้สึกความประทับใจในตัวตนของเราที่เราเป็นจริงๆนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือเราจะต้องเข้าใจและยอมรับกับธรรมชาติของธุรกิจที่จะต้องมีคู่แข่งนะคะ อันนั้นเราไม่สามารถที่จะ control ได้ แต่สิ่งที่เราจะ control ได้ก็คือหน้าที่ ที่เราจะใช้ความรู้สึกในตัวตนของเราเองนั้น ข้อดีคือพูดง่ายๆดึงข้อดีของตัวเราเนี่ยออกมา แล้วก็นำเสนอให้กับ ผู้ที่เขา นำเสนอให้ถูกจุดนะคะค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอสรุปแค่นี้เนาะ แล้วก็ยังไงจะ มาสรุป ในพรุ่งนี้จะเรียน เรื่องตัดต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมกันให้กำลังใจ สวัสดีนะคะ